อยากได้อะไร พลาสติกก็จัดให้
วันแรกของชีวิตเด็กหอ วุ่นวาย กว่าที่คิด ไม่มีที่วางของ ห้องรก ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ข้าวของเต็มห้อง แต่ไม่มีที่ใส่ จะอาบน้ำก็ไม่มีขัน จะกินน้ำก็ไม่มีแก้ว เสื้อผ้าก็โยนกองกับพื้น จะจัดการกับของพวกนี้ยังไงดี นี่เลย ของพวกนี้แหละ ตัวช่วยชีวิตเด็กหอ
Worlds มีทุกอย่างใช้ง่ายสบายใจและทำต้นไม้ทั้งน้ำก็
จากหอรกๆ ไม่มีที่เดิน ตอนนี้กลายเป็นหอที่น่าอยู่ จัดง่าย หยิบของคล่อง ของพลาสติกดีๆ ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ประหยัดขึ้น และอยู่ได้แบบชิลๆ
ตะกร้าพับได้ ใช้ใส่เก็บหนังสือ ของกิน ขวดน้ำพับเก็บได้ไม่กินพื้นที่ พกไปซักผ้าหรือออกตลาดก็ได้ แก้วน้ำ แอนที่คว่ำแก้วหกช่อง แก้วน้ำน้ำหนักเบา เหมาะกับเด็กหอที่ต้องพกไปมหาลัย พลาสติกแห้งไว หนา แข็งแรง ทนทาน ที่คว่ำแก้วช่วยระบายอากาศดี ทำให้แก้วแห้งไวไม่อับไม่เป็นเชื้อรา
ตะกร้าผ้า ช่วยแยกเสื้อผ้าที่ใช้แล้ว ไม่ให้ห้องรก ตะกร้าผ้า ช่วยจัดระเบียบเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว ไม่ต้องกองบนพื้น เตียง หรือพาดเก้าอี้
ชั้นวางของเคลื่อนย้ายสะดวก น้ำหนักเบา ชั้นวางแบบพลาสติกจะน้ำหนักเบาไม่เป็นสนิม ย้ายไปวางตรงไหนก็ง่ายไม่ต้องติดตั้งถาวร เหมาะกับคนที่ย้ายห้องบ่อยๆ หรือชอบจัดห้องบ่อยๆ
กะละมัง ใช้ซักผ้า แช่ผัก ล้างจาน หรือล้างรองเท้า งานใช้สะดวกแม้เป็นผู้หญิง หรือเด็กหอที่ต้องซักผ้าเอง ไม้แขวนเสื้อใช้แยกประเภทเสื้อผ้าได้ เช่น เสื้อใส่นอก ชุดนอน ชุดนักศึกษา ถังขยะเหมาะกับเด็กหอ ห้องเล็ก จะวางตรงไหนก็ได้ ขนไปทิ้งขยะง่าย ไม่ต้องแบกหนัก ฝาชี ป้องกันแมลง และฝุ่นละอองเข้ามาในอาหาร โดยเฉพาะในหอพักที่ไม่มีตู้กับข้าวกันแมลงวัน แมลงสาบ มด และฝุ่นในอากาศได้ดี เราเลือกของใช้พลาสติกคุณภาพดี ราคาประหยัด ให้เด็กหออยู่สบาย ใช้งานได้จริง ใช้ได้นาน สนใจดูสินค้าเพิ่มเติม ทักมาได้เลยนะคะ
ของดีทุกรายการที่ฉันเลยคุ้มค่าพร้อมในคุ้มไปโลกไปเลือกกันเธอ Perfect World ส่งปองใช้และฟินเวิลด์ทนทานกับ
ใครอยู่หอเหมือนกัน อยู่หอให้ง่าย ใช้ของดีจาก Perfect World นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ